นับถอยหลังเตรียมตัวเตรียมใจเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับคู่รักนักร้องดาเอ็นโดฟินและก็เดนิสไทคูนเพราะว่าตอนนี้สาวดาท้องแก่ใกล้คลอดแล้วซึ่งมีกำหนดคลอดในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะคลอดธรรมชาติหรือผ่าเพราะอยู่ที่ตัวเด็กเป็นหลัก ล่าสุดสาวดาได้ควงสามีเดนิสมาอัปเดตชีวิตในรายการ The Driver พร้อมแย้มถึงการตั้งชื่อลูกชายน้องเดเมียที่มาจากดีพ่อเดนิสแม่ดา ทั้งนี้นะคะสาวดาและก็เดนิสเผยแพลนว่าปีหน้าหลังคลอดลูกก็จะย้ายไปอยู่ แอล เอ สหรัฐอเมริกา อยากจะใช้ชีวิตครึ่งๆเลย คิดว่าจะใช้ชีวิตที่เมืองไทยช่วง high season ปลายปีถึงกลางปีพอเข้าหน้าช่วงหน้าฝน ก็ย้ายไปอยู่อเมริกาและมี plan จะเปิดบริษัทเป็น organizer จัดงานในอเมริกาอีกด้วย